ข้อสอบภาษาอังกฤษเข้าเตรียมทหารชุดที่ 21 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
How do you read today's date? 1. April 3, 1, 9, 4. 2. April the 3rd, 1994. 3. April the 3rd, 1994. 4. April the 3, 1994.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. การอ่านวันที่ 3 เราจะใช้ตัวเลขอันดับเสมอ ต้องอ่านว่า the third ส่วนปี 1994 นิยมอ่านเป็นเลข 2 คู่ 19 กับ 94
ข้อที่ 2
A. Blank, can I get to the post office from here? B. You can take the bus number 19 or 45 inbound. 1. How often? 2. How? 3. How long? 4. How far?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 บทสนทนานี้ A กำลังถามถึงวิธีการเดินทางไปยังที่ทำการไปรษณีย์ และ B ก็ตอบกลับด้วยวิธีการเดินทางคือ คุณสามารถขึ้นรถเมล์สาย 19 หรือ 45 ที่เข้าเมืองได้
ข้อที่ 3
A. Thank you very much. You have been very helpful. B. It was interesting to wait, blank, you, sir. 1. No word needed. 2, 4, 3, 2, 4, on.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4. Wait on someone เป็นสำนวนภาษาอังกฤษ หมายถึง ให้บริการลูกค้า เช่น ในร้านอาหาร โรงแรม หรือการให้ความช่วยเหลือทั่วไป
ข้อที่สี่
Mary, Joy, would you mind, blank, the window? It's stuffy in here. 1. Opening. 2. Open. 3. To open. 4. Opened.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. Would you mind บวก verb ing แปลว่าคุณจะรังเกียจไหม ถ้าจะเปิดหน้าต่าง เป็นคำถามสุภาพ โครงสร้างนี้ต้องตามด้วย verb เติม ing เสมอ
ข้อที่ห้า
A. I have a terrible headache. B. You, blank, to see the doctor. 1. May. 2. Can. 3. Ought. 4. Should.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 เป็นตัวเลือกเดียวที่ต้องตามด้วย to บวกกริยาช่องหนึ่งเพื่อสื่อความหมายว่า ควรจะ หรือ สมควร
ข้อที่หก
The prediction mentioned is the matters about blank. 1. Family relationship, future events. 2. Health, work and celebrations. 3. Moods and careers. 4. Past events of family matters.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. คำว่า prediction หมายถึงการทำนาย ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องในอนาคต เช่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือเหตุการณ์ในอนาคต
ข้อที่เจ็ด
When someone says, "Keep your fingers crossed for me," what does he or she mean?
1. Don't press your luck. 2. Go on crossing your fingers for me. 3. Don't show your crossed fingers to me. 4. Wish me good luck.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยคโจทย์ เป็นการขอให้คนอื่น โชคดี หรือหวังว่าผลลัพธ์จะดี ซึ่งตรงกับความหมายข้อ 4 แปลว่า ขอให้ฉันโชคดี หรือ อวยพรให้โชคดี
ข้อที่ 8
Tourists banned from Koh Similan. 1. Tourists are not allowed to leave the island. 2. Tourists are not allowed to visit Koh Similan. 3. Tourists are warned not to go to Koh Similan. 4. Tourists avoid going to the island.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคโจทย์หมายความว่า นักท่องเที่ยวถูกห้ามไม่ให้ไปยังเกาะซิมิลัน ข้อ 2 หมายถึง นักท่องเที่ยวไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเยือนเกาะซิมิลัน
ข้อที่ 9
My job is to wait on customers and get table ready for them. When customers sit at the tables, I'll take their orders. Who am I? 1. A waiter. 2. A chef. 3. A clerk. 4. A shopkeeper.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ประโยคโจทย์หมายถึง หน้าที่ของคนที่ดูแลลูกค้าในร้านอาหาร เตรียมโต๊ะ และรับออเดอร์ ซึ่งตรงกับหน้าที่ของพนักงานเสิร์ฟ
ข้อที่ 10
I can't believe how expensive things are nowadays.
1. I don't believe that things are expensive. 2. I can't believe that things are expensive. 3. I don't know how things are expensive. 4. I'm very surprised that things are expensive.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยคโจทย์แปลว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งของทุกวันนี้ แพงขนาดนี้ ข้อ 4 หมายถึง ผู้พูดรู้สึกประหลาดใจหรือ ไม่อยากเชื่อว่าของต่างๆ มีราคาสูงในปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.